สนับสนุนโดย
ท่านผู้ชมครับกลับมาพบกันในช่วงที่2ของรายการนะครับต้องถามพี่หมูกันต่อว่าในที่สุดเมื่อเราตัดสินใจไปแล้วเราก็จะลงมือทำโดยไม่มีข้อโต้แย้งนะครับ
ค่ะใช่ค่ะอาจารย์
เราก็เลยเลือกที่จะเรียนเป็นผู้ช่วยพยาบาลเป็นไงบ้างครับพอไปเรียนเป็นผู้ช่วยพยาบาล วิชาที่เรียนสิ่งที่เกิดขึ้นในใจมันตรงกับที่จินตนาการเอาไว้ไหมฮะ
ก็ไม่ได้จินตนาการเลยนะอาจารย์เพราะว่า
เออ
ไม่ได้คิดว่าจะต้องมาเป็นอาชีพนี้ค่ะอาจารย์แต่ว่าเวลาเรียนเสร็จเนี่ยนะคะ ช่วงเรียนเนี่ยมีข้อกดดันค่อนข้างเยอะค่ะอาจารย์เพราะว่าหนึ่งเราไม่คุ้นสอง
ครับ
ด้วยความที่เรียนพยาบาลเทคนิคเนี่ยต้องใช้2ปีจบก็จะรวบทุกอย่างมาให้ระยะเวลาสั้นๆนะคะอาจารย์มีแรงกดดันหลายๆอย่างที่ทำให้บางเวลาเนี่ยนะคะคิดว่าโหเหนื่อยมาก
อ่า อืม
ลำบาก กลับบ้านดีไหมไม่เรียนดีไหมมันเหมือนขัดแย้งกันตลอดเวลาในช่วงนั้นนะอาจารย์แต่ว่าทุกครั้งของความขัดแย้งเนี่ยก็จะกลับไปที่ตัดสินใจแล้วนะต้องรับผิดชอบตัวเองว่าเรียนให้จบค่ะก็เรียนจนจบค่ะอาจารย์เรียนพยาบาล2ปีจบ
ครับ ครับ อืม ครับ
ก็ออกมารับราชการที่อำเภอไชยาค่ะอาจารย์เป็นโรงพยาบาลชุมชนที่อำเภอไชยาค่ะ
ครับ
รับราชการเป็นพยาบาลอยู่ที่โรงพยาบาลไชยาเนี่ยนะคะ4ปีแต่ช่วง4ปีเนี่ยนะคะอาจารย์เป็นคนที่ด้วยเด็กๆเนี่ยเรามีข้อจำกัดเรื่องรายได้เรื่องเงินเรื่องค่าใช้จ่ายพอจบมาปุ๊บเนี่ย
ครับ ครับ
อาชีพพยาบาลเนี่ยหารายได้ได้หลายๆทางค่ะอาจารย์ก็หนึ่งอยู่เวรเยอะ
ครับ
สองทำคลินิกแพทย์
ครับ
ซึ่งในเพื่อนรุ่นเดียวกันเนี่ยเขาอาจจะแค่อยู่เวรค่ะแต่ว่าพี่เองเนี่ยทำคลินิกแพทย์ด้วยก็หาเงินเยอะหน่อยแล้วพอเรียนได้4ปีเนี่ยก็ไปเรียนต่อเป็นพยาบาลวิชาชีพอีก2 ปีจบปริญญาตรีค่ะอาจารย์
อืม อา ครับ
ก็ไปเรียนต่อที่สงขลาอีก2ปี
ครับ
หลังจากนั้นก็จบมาทำงานที่เดิมค่ะอาจารย์ที่ชัยยาเหมือนเดิม ทำงานไปเนี่ยนะคะ ด้วยอาชีพข้าราชการอาจารย์เงินเดือนก็คือเงินเดือนจริงๆแม้ว่าเราจะหารายได้เพิ่มนะคะตอนจบออกมาเนี่ยนะคะก็ยังมาทำคลินิกเหมือนเดิมค่ะเป็นผู้ช่วยที่คลินิกแพทย์เหมือนเดิมค่ะเป็นพยาบาลประจำคลินิกแพทย์เหมือนเดิม
ครับ
แต่ว่า มีช่วงหนึ่งอะค่ะอาจารย์มีความรู้สึกว่าทำงานไปเนี่ยเป็นคนที่ เหมือนกับชดเชยตอนวัยเด็กอะค่ะวัยเด็กเรามีเงินน้อยเราใช้น้อยอยากมีอะไรก็ไม่มีอยากได้อะไรก็ไม่ได้แต่ว่าพอทำงานปุ๊บเนี่ยก็อยากมีอะไรก็พยายามที่จะมีอยากได้อะไรก็พยายามที่จะได้ก็หาเงินเยอะแล้วก็ช่วงหนึ่งเนี่ยนะคะอาจารย์ทำงานมาได้สัก
ครับ ครับ <chuckles>
จบออกมาได้สัก 4-5 ปีอะค่ะ
ครับ
มีเพื่อนมาแนะนำให้รู้จักธุรกิจเครือข่ายอาจารย์
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยตอนแรกเนี่ยไม่ได้คิดหรอกค่ะว่าอาชีพพยาบาลจะออกไปทำธุรกิจเครือข่ายอะไรแบบนั้นแต่ว่าสิ่งที่เขาเปิดให้เราเห็นก็คือว่าถ้าเราโอกาสประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายเนี่ยเราจะมีรายได้เพิ่ม
ครับ
เราจะมีอิสรภาพเรื่องการเงินเราอาจจะมีความมั่นคงถึงขนาดโอนเป็นมรดกให้ลูกได้ในอนาคต
ครับ อา
ก็ไปทำค่ะอาจารย์ตัดสินใจที่จะไปทำธุรกิจเครือข่าย
ตอนนั้นเท่ากับว่ามีครอบครัวแล้ว
ยังค่ะตอนนั้นยังค่ะอาจารย์ตอนนั้นยังไม่มีครอบครัวค่ะ
อ๋อยัง ครับ ครับ
ก็ไปทำเครือข่ายอยู่6ปีค่ะอาจารย์
โอ้นานนะ
6ปีต้องเรียกว่านานมากอาจารย์แล้วก็ใช้แรงไปเยอะค่ะ
ครับ ครับ
ทำต้องเรียกว่าตอนนั้นทำหนักแล้วก็ทำอย่างมุ่งมั่นจริงๆเพราะเหมือนต้องย้อนกลับไปเหมือนที่บอกค่ะอาจารย์เวลาตัดสินใจทำอะไรปุ๊บเนี่ยด้วยความรับผิดชอบเนี่ยจะทำเต็มที่ทุกอย่างค่ะ
<chuckles> ครับ
ถ้าไม่ทำไม่ตัดสินใจก็จะไม่ทำแต่ถ้าตัดสินใจก็จะทำเต็มที่
ครับ
ตอนทำเครือข่ายต่างชาติก็ทำเต็มที่ค่ะอาจารย์ทำค่อนข้างหนักด้วยแต่พอย้อนกลับไปปุ๊บเนี่ยนะคะทำมาปีที่4ก็เริ่มรู้จักคุณสิทธิชัยค่ะคือสามีเนี่ยค่ะอาจารย์รู้จักคุณสิทธิชัยก็เราทำร่วมกันค่ะอาจารย์ทำต่อเนื่องเป็นครอบครัวเนี่ยประมาณ2ปี
ครับ ครับ ครับ
ย้อนเวลากลับไป6ปีด้วยการทำงานหนักในธุรกิจเครือข่ายควบคู่การประจำเนี่ยอาจารย์
ครับ
ปรากฏว่า แทบจะเรียกว่านับย้อนหลัง6ปีเนี่ยเราไม่ได้อะไรเลย
ครับ
ไม่ได้อะไรเลยจะเสมอตัวก็ไม่ได้เพราะเราลงแรงไปเยอะอาจารย์ต้องเรียกว่าไม่ได้อะไรเลยแล้วพอแต่งงานกับคุณสิทธิชัยเนี่ยนะคะเดิมเนี่ยคุณสิทธิชัยเนี่ยทำงานอยู่ที่การไฟทำเป็นช่างไฟฟ้าอยู่ที่เรือท่องเที่ยวค่ะอาจารย์เป็นเรืออันดามันพรินเซสนะคะสมัยนั้น
ครับ ครับ
อยู่ที่ท่าที่ภูเก็ตแล้วก็ท่องเที่ยวที่สิงคโปร์ค่ะอาจารย์ไปสิงคโปร์
อ๋อก็ต้อง ไปสิงคโปร์ล่องไปเรื่อยๆครับ
ล่องไปเรื่อยๆค่ะกว่าจะได้กลับบ้านทีก็จะเป็นเดือนถึง2เดือนนะคะอาจารย์
ครับ
ก็ทำกับคุณสิทธิชัยต่อเนื่องมาประมาณ2ปีหลังจากนั้นมีลูก พอมีลูกปุ๊บเนี่ยนะคะก็เริ่มคิดว่าธุรกิจเครือข่ายที่ทำอยู่ด้วยเนี่ยก็ไม่ได้ผลตอบแทนอะไร พอเริ่มมีลูกปุ๊บจุดเปลี่ยนมันก็เกิดนะคะอาจารย์ก็ต้องตัดสินใจว่าอย่างตัวพี่เองเนี่ยพี่ด้วยความที่เป็นพยาบาลก็คิดว่าคนที่ดูแลลูกดีที่สุดน่าจะเป็นตัวเองหรือคุณพ่อคือคุณพ่อคุณแม่ค่ะอาจารย์
เพราะเราเหมือนมีความรู้ในเรื่องของการดูแลคนอื่นนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็กังวลว่าถ้ายังทำงานอยู่ที่นู่นแล้วต้องจ้างเขาเลี้ยงลูก ค่าใช้จ่ายเรื่องค่าจ้างเลี้ยงลูกค่านมผงค่าอะไรอีกหลายอย่างที่จะตามมาค่ะอาจารย์ตอนนั้นก็เลยตัดสินใจว่าหรือคุณสิทธิชัยจะต้องเป็นคนลาออกจากงาน
อืม ครับ อา
ประเด็นหลักเลยก็คือแค่อยากดูลูก
เพราะเขาเดินทางไง
เขาเดินทางค่ะ
สามีเดินทางบ่อยมากภูเก็ตสิงคโปร์สิงคโปร์ภูเก็ตอยู่เงี้ย
ค่ะค่ะ ค่ะ ประมาณนั้นเลยค่ะอาจารย์
ครับ
ก็พอตัดสินใจปุ๊บเนี่ยนะคะก็คุณสิทธิชัยก็ลาออกจากงานแต่ลาออกจากงานแล้วจะเหลือเงินเดือนข้าราชการอย่างเดียวเลี้ยง3ชีวิตก็ไม่ได้ค่ะอาจารย์ไม่ได้ทีนี้ไม่ได้ก็มานั่งคิดว่าแล้วจะทำอะไรต่อ
อืม ครับ
พอไม่ได้จะทำอะไรต่อเนี่ยธุรกิจเครือข่ายตอนนั้นเนี่ยยังเหลือแต่ใช้สินค้าแล้วก็ยังมีทีมงานนะคะอาจารย์ตอนนั้นจริงๆแล้วยังมีทีมงานเป็นพันนะคะแต่ด้วยความที่ธุรกิจเดิมเนี่ย
อา โอ้นี่แปลว่าก็ทำมา6ปีนี่ทีมงานก็เยอะ
ทีมงานเยอะค่ะอาจารย์ทีมงานเยอะทีเดียวแต่ด้วยธุรกิจเดิมเนี่ยแผนการตลาดมันไม่เอื้อให้เราหยุดได้
ครับ ครับ
แผนการตลาดมันไม่เอื้อให้เราใช้กำลังน้อยๆ balance ทีมงานให้มีรายได้ได้อะค่ะอาจารย์นั่นคือแผนเดิมของธุรกิจเดิมนะคะ
ครับครับ ครับ
พอมาเป็นแบบนั้นปุ๊บเนี่ยตัดสินใจลาออกจากงานก็ต้องคิดว่าจะต้องมีอะไรรองรับเพื่อให้เรามีรายได้เพิ่มอะค่ะ
ครับ
ก็ทำหลายอย่างนะคะอาจารย์ช่วงนั้นคุณสิทธิชัยก็มาทำสวนแล้วก็เลี้ยงหมู
กลับมาทำที่
ที่ท่าชนะ
ท่าชนะ
ดิฉันตัวพี่เองทำงานที่โรงพยาบาลชัยยานะคะอาจารย์แต่ว่าบ้านเกิดอยู่ที่ท่าชนะ
ครับครับ ครับ
ก็กลับมาทำที่ท่าชนะค่ะอาจารย์ ทำอยู่สักประมาณทำตั้งแต่ลาออกตั้งแต่ท้องอะค่ะอาจารย์ตั้งท้อง
สามีอะเหรอฮะ
ค่ะลาออกจากงานตั้งแต่พี่ตั้งท้องก็ แล้วเริ่มมาหางานอื่นรองรับอะค่ะอาจารย์จนถึงคลอด
ครับ
ก็คือทำประมาณปีหนึ่งค่ะอาจารย์จนถึงคลอดพอคลอดปุ๊บงานที่จะต้องไปทำเต็มตัวเนี่ยไม่ได้พอไม่ได้ปุ๊บก็มาตัดสินใจใหม่อีกครั้งหนึ่ง
อ่า
ก็ตัดสินใจเปิดคลินิกค่ะ
เอ๊ะคลินิกที่เปิดนี่ก็เป็นหมายถึงเป็นคลินิกลักษณะไหนฮะ
เป็นคลินิกพยาบาลค่ะอาจารย์ในชนบทเนี่ยค่ะ
อ๋อคลินิกพยาบาลไม่ได้เป็นคลินิกแพทย์
ไม่ใช่ค่ะอาจารย์
ครับครับ
ถ้าอย่างตามชนบทเนี่ยนะคะอาจารย์นอกจากมีคลินิกแพทย์แล้วเนี่ยก็จะมีคลินิกพยาบาลซึ่งเราจะมีโอกาสเปิดเพื่อรักษาโรคเบื้องต้นฝากครรภ์ทำแผลฉีดยาเนี่ยค่ะอาจารย์
อ๋อ เอาเรียกว่าพื้นฐาน
พื้นฐานนะคะอาจารย์
ไม่ได้เป็นโรคลึกอะไร
ไม่ ค่ะอาจารย์ก็เบื้องต้นแล้วก็พอดีไปเช่าบ้านเนี่ยนะคะอาจารย์ห้องมันเกิดกว้างอะค่ะอาจารย์เป็น2ห้อง
ครับ ครับ
ก็เลยเปิดคลินิกเสร็จมุมหนึ่งพี่ทำเช้ากับเย็นคลินิกครึ่งหนึ่งเนี่ยของห้องก็คืออีกห้องหนึ่งเนี่ยก็เป็นมินิมาร์ทเล็กๆทำคู่กันเลย
อ๋อทำคู่กันเลย
คุณสิทธิชัยก็มาอยู่ที่บ้านเลี้ยงลูกพร้อมกับอยู่ในคลินิกเนี่ยค่ะอาจารย์
ครับ
มีนมผสมมีหนังสือพิมพ์มีวารสารมีของใช้เกือบทุกอย่างค่ะอาจารย์
แปลว่ายุติการทำเครือข่าย
ยุติการทำเครือข่ายตอนนั้นเหลือแต่ใช้สินค้าค่ะอาจารย์เหลือแต่ใช้สินค้า
อ่า ตอนนั้นเหลือแต่ใช้สินค้า แล้วก็มาเปิดคลินิกพยาบาล
ค่ะ
ไหนๆตึกแถวต้องเรียกว่าเป็นห้องแถวเนี่ย
ค่ะเป็นห้องแถวที่เช่าเนี่ยค่ะอาจารย์
เราเช่าไว้2 คูหา
สองคูหาค่ะอาจารย์
เพราะฉะนั้นคูหาหนึ่งเป็นคลินิกพยาบาลอีกคูหาหนึ่งเป็นมินิมาร์ท
ค่ะ ค่ะ
สามีมาเลี้ยงลูกด้วย
สามีมาเลี้ยงลูกด้วย
แล้วก็อยู่ในดูมินิมาร์ทด้วย
ค่ะใช่ค่ะ
และตัวพี่หมูเองก็ไป
พี่หมูก็ทำงานประจำค่ะ
ทำงานประจำเหมือนเดิมคือเป็นพยาบาล
ค่ะ เป็นพยาบาลค่ะ
ครับตอนนั้นก็คือไม่เอาละธุรกิจเครือข่าย
ไม่ค่ะเบรกไว้เลยค่ะจะเบรกไว้นะคะตอนนั้นความตั้งใจเนี่ยด้วยความที่ชอบสัมพันธภาพในเครือข่ายอะค่ะอาจารย์แล้วก็ยังมีความฝันลึกๆว่าถ้าสำเร็จเนี่ย
เบรกไว้ก่อน ครับ
มันมีอะไรหลายอย่าง
โอ้มันยอดเยี่ยมมาก
ค่ะมันยอดเยี่ยมที่เบรกไว้เป็นผู้ใช้สินค้าเนี่ยเพื่อว่าวันหนึ่งถ้าสะดวก
ครับ
ลูกโตอาจจะกลับไปค่ะอาจารย์อาจจะกลับไป
อ๋อ
ช่วงที่หยุดเครือข่ายแล้วก็มาทำคลินิกเนี่ย
ครับ
คุณสิทธิชัยก็เริ่มจากทำสวนเพิ่มขึ้นก็คือทำเป็นสวนยางพารากับสวนปาล์มค่ะอาจารย์ทำคู่กันเลยค่ะทำคู่กันแล้วก็ช่วงที่พักจากธุรกิจเครือข่ายเดิมเนี่ยก็แทบจะเรียกว่าบันไดบ้านไม่แห้งอาจารย์เพราะเขารู้ว่า
เป็นสวนอะไรฮะ เป็นสวนยางพารา ครับ
พี่เนี่ยทำเครือข่าย
ครับ
ทีนี้ก็จะหลายธุรกิจนะคะอาจารย์ถูกจีบค่ะมา
ถูกจีบ เอ่อหลายหลายหลายยี่ห้อว่างั้นเถอะ
หลายยี่ห้อมากค่ะ
ครับ
แต่ว่า ข้อดีของตัวเองก็คือได้เรื่องการวิเคราะห์แผนการตลาดจากธุรกิจเดิม
ครับ
ก็พอจะมองออกว่าธุรกิจไหนที่เอื้อสำหรับคนมาหลังธุรกิจไหนไม่เอาเปรียบ
อ่า
พี่ปฏิเสธทุกธุรกิจที่เข้ามานะคะช่วงนั้นที่หยุดเนี่ยหยุดธุรกิจเดิมเนี่ยก็คือธุรกิจใหม่ที่เข้ามาเนี่ยไม่เคยตอบรับธุรกิจอะไรเลยค่ะอาจารย์
ครับ ครับ
ก็ทำแบบนั้นมาตลอดต่อเนื่อง
เนื้อหอม
จนวันหนึ่งนะคะอาจารย์วันหนึ่ง ญาติค่ะเป็นญาติกันเป็นพี่สาวแล้วก็เป็นญาติกันค่ะที่เราเคยทำธุรกิจเดิมกันมานะคะอาจารย์เขาโทรมาบอกว่า เขา ทำธุรกิจกิฟฟารีนนะ
อ่า
โทรมาล่วงหน้านะคะอาจารย์ พี่ก็ด้วยความที่ว่าตอนก่อนเราทำธุรกิจเดิมเนี่ยเราเคยชวนเขาทำกับเราแล้วเขาไม่ปฏิเสธ
ครับ
ก็บอกเขาเลยง่ายๆค่ะว่าพี่มาที่บ้านนะ แล้วจะสมัครให้
ครับ
แล้วเขาฟังคำนี้แทนที่เขาจะรีบนะคะอาจารย์เขามีความรู้สึกว่าเขาต้องการพี่มากกว่าการสมัครให้
อืม
เขาเลยรอเวลาค่ะ
ครับ
รอปีหนึ่งนะคะอาจารย์รอปีหนึ่งค่ะ
แม่ยังไม่ยอมมา
ไม่มาค่ะ
ขนาดเราบอกว่าพี่มาเถอะเดี๋ยวจะสมัครให้เขาไม่มา
ค่ะ ค่ะตั้งใจแบบนั้นไม่มาค่ะอาจารย์
เพราะเขารู้ว่าถ้ามาเราก็จะสมัครขอใช้คำว่าสมัครแบบขอไปทีอ่ะ
ค่ะสมัครให้
สมัครให้เขารู้ว่าแบบนั้นเขาเลยไม่มาไอ้รอเวลาเนี่ยรอปีหนึ่งทำไมเราถึงคิดว่าเขารอเวลาปีหนึ่ง
สมัครให้ค่ะ ค่ะ เขามาบอกตอนหลังค่ะอาจารย์
ครับ
เขารอจังหวะที่จะเชิญแม่ทีมระดับสูงมาคือเขามองพี่ สูงมากค่ะตอนนั้นเหมือนกับว่าเรามุ่งมั่นในธุรกิจเดิมมากแล้วก็ค่อนข้างมีความสามารถเขามองแบบนั้นนะคะที่เขาสะท้อนให้ฟังก็คือเขามองว่า พี่เนี่ยมีความสามารถถ้าเข้ามาเข้าใจเนื้องานของกิฟฟารีนจริงๆเนี่ยพี่ต้องทำสำเร็จ
เพราะฉะนั้นถ้าชวนแบบให้สมัครทิ้งไม่เอา
ค่ะเขาไม่เอาค่ะ
ก็เลยรอจังหวะว่าเดี๋ยวเชิญ upline ใหญ่
ค่ะเชิญ upline ใหญ่มา
มาช่วยแนะนำดีกว่าอย่างน้อยที่สุดก็คือเหมือนจะได้สืบสอบถามข้อมูลอะไรได้ละเอียดมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
มีอะไรก็เหมือนมีตัวอย่างของผู้สำเร็จในที่สุด1ปีผ่านไปเขาก็พา
พาแม่ทีมระดับสูงมาค่ะ
มา
มาทั้งทีมเลยค่ะอาจารย์เขาเลิกจากศูนย์
ละครับ
ประชุมที่ศูนย์นะคะแล้วเขามากัน
ครับ
5-6 คนค่ะ
ครับ
ด้วยมาดนักธุรกิจทุกคนค่ะอาจารย์มาเต็มบ้านแม่ทีมระดับสูงมาที่บ้านเนี่ย
ครับ
ก็ แทนที่จะเป็นคนตอบรับให้มานะคะอาจารย์แทนที่จะเป็นคนนั่งฟัง แต่ตอนเย็นที่บ้านพี่เนี่ย ด้วยว่าอยู่ที่ภูมิเรียงเนี่ยเย็นเนี่ยลูกค้าจะเยอะมากค่ะอาจารย์
อ่า
ก็จะจับตัวเองไปอยู่ที่มุมของคลินิกเหมือนเดิม
ครับ
แล้วก็จับโต๊ะที่พี่โก้พี่สิทธิชัยเก็บเงินเนี่ยนะคะก็เชิญเข้าไปนั่งมุมนั้นตัวเองก็แยกออกมาพี่ก็แยกออกไปอยู่ที่จะเป็นคนขายสินค้าที่จะเป็นคน
อ่า ครับ
จ่ายยาอะไรเหมือนเดิมค่ะไม่ยอมไปร่วมวงฟังอะค่ะอาจารย์ต้องทำแบบนั้นเลยอะค่ะถ้านับไปตอนนั้นเขาก็คุยกันประมาณครึ่งชั่วโมง
อ๋อ ครับ
ครึ่งชั่วโมงจบ ก็สมัครค่ะ
ครับ
แม่ทีมก็บอกว่าให้พี่เอาบัตรประชาชนมาพี่บอกไม่เป็นไรให้คุณสิทธิชัยสมัครก็ได้เหมือนกันด้วยความที่เรามองไม่ออกอาจารย์ก็สรุปแล้วคุณสิทธิชัยเป็นคนสมัครเป็นเจ้าของธุรกิจค่ะ
ครับ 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 คนแรกเดี๋ยวอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ
คนแรก ค่ะ
ในที่สุดแล้วเนี่ยจากเดิมที่มองไม่เห็นโอกาสทางธุรกิจเลยแล้วก็ให้คุณสามีเป็นคนสมัครด้วยเดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่อว่าหลังจากเหตุการณ์ในวันนั้นแล้วชีวิตของพี่หมูเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้างนะครับช่วงหน้ากลับมาคุยกันครับ
ค่ะ ถึงสมัครค่ะ